สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาซุ่มดูนกนะคะ หลังเกี่ยวข้าวเนาะ หลังเกี่ยวข้าวนี้น้ำมันยังเยอะอยู่ค่ะ มันจะมีหอยมีปูมีปลาค่ะ นกปากห่างหรือว่านกเจ่า อีสานเรียกนกเจ่าเนาะ นกเจ่าคอยาวค่ะ มันก็จะมาหากิน กินหอย กินหอยเชอรี่ค่ะ ดูนะคะ เห็นมันคาบไปอยู่ค่ะ ก็เลยมาแอบซุ่มถ่ายมาให้ดูนะคะ ดูธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติสวยงามนะคะ เห็นไหมคะ รู้สึกว่ามันจะมี เคยเห็นมันมีลูกเล็กอยู่นะคะ ก็ยังแปลกใจว่ามันไปไข่ที่ไหนนะคะ มันไปฟักที่ไหน พามาดูค่ะ อันนี้ก็แอบซุ่มถ่ายนะคะทุกคน เบิ่งค่ะ นี่ ไม่รู้หอยหรืออะไร สังเกตดูค่ะ หอยหรือปูหรือปลาค่ะทุกคน มันเอามาวางแล้วมันกินนะคะ เอามาให้เพื่อนกินด้วยหรือยังไงนะคะ อันนี้ก็แปลกใจอยู่ค่ะ คาบมาตรงบริเวณนี้เนาะ หรือว่ามันมีลูกเล็กอยู่ก็ไม่รู้ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ ชมธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ อันนี้ก็เกี่ยวข้าวไปแล้ว แต่ว่าปีนี้ฝนดีค่ะทุกคน ฝนดีก็น้ำมันก็เลยยังเหลือเยอะนะคะ ดีแต่ว่าเกี่ยวทันฝนลงค่ะทุกคน แต่ว่าน้ำก็ยังเหลือเยอะค่ะ นี่นะคะ น้ำค่ะ ดูน้ำค่ะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ พามาชมค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวนะคะ คอยดูนะคะ ว่ามันจะไปไหนเด้อ อยากรู้ว่าที่อื่นน้ำเยอะขนาดนี้ไหมคะ เกี่ยวข้าวลุยน้ำหรือเปล่าคะ ที่อื่นเนาะ ส่วนมากอีสานเราก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ นะคะ ลุยน้ำค่ะ ไม่เกี่ยวไม่ได้นะคะ บางที่ก็แบบเกี่ยวไปแล้วโดนฝนอีกก็มีนะคะ อันนี้ก็ให้กำลังใจในแต่ละที่เนาะ เราชาวนาเนาะ วิถีบ้านนอกอย่างเรานะคะ นี่นะคะ ให้ดูค่ะ มาเป็นฝูงนะคะ ไม่รู้บินมาจากไหนค่ะ เพราะตรงนี้มันมีหนองใหญ่ด้วยค่ะ มีที่นา มีหนองใหญ่ มันอุดมสมบูรณ์นะคะ มันก็เลย แต่ก่อนก็ไม่ค่อยเห็นเยอะประมาณนี้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็พามาชมแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ